สวัสดีครับผมสวัสดีตอนหัวค่ำครับค่ำค่ำเมื่อนี้กับผ้าพี่น้องออกมาเลาะใส่กับดักหนูครับ เห็นบรรยากาศสวยๆกันเลย มาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง เมื่อนี้มากอะ นี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวอยู่ครับมีมิมด้วยหนึ่งลังโอ้ฟุกครับฟุกมือเนี่ย มาหาใส่หนูในหอดห้างมิมครับ ใส่ละขี่เก้าพระเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะครับผม ใส่เสร็จแล้วล่ะครับบ่ได้ทายพี่น้องเบิ้งมือแรงมา ติดตามครับเบิ้งแน่ครับ ขี่เก้าครับพ่อได้อยากรุ่นอยู่ ขุดขวยกินพ่อใหม่ๆพ่อมีอยู่ครับ อ่ะครับผมมือแรงมาเลาะกันครับ สวัสดีครับครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่มีความชื่นชอบในการ หาอยู่หากินแบบสไตล์ลูกอีสานบ้านเฮานี่แหละ บ่มีหยังครับพี่น้องช่วงนี้ครับ ออก มาหายามกับดักหนูคือเก่าแล้วครับพี่น้องบ่รู้สิหาหยังมาสู่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับมื้อนี้ออกมาทาง เขาเจ้าเฮ็ดนาปังพี่ล่ะครับ ว่าสิพ่อมีโตมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งมาเนาะเนาะ มาเป็นหยังมาเป็นขี้เก่าเขาเจ้าหลายครับเขาเจ้ามากองเขายิ่ง บางแรงก็มาพ้ออยู่ผู้หนึ่งกองเขาอยู่ ก็เลยโอ้ยอยากกับดักเสียได้บางแรง ใส่ไว้บ่ได้หมายจักอันเลยพี่น้อง อย่างมันเป็น ร่องรอยให้ไทพี่น้องมายามแทน อ่ะครับผม จังไดก็ติดตามครับว่าสิ พ่อมีแต้มให้พี่น้องว่า ถ้าบ่มีแต้มคลิปนี้ก็คือสิบ่เห็น หน้าค่าตาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่กล้าลงดอก ถ้ามีแต้มงามๆอยู่เขาเจ้าก็ว่า ไปซื้อหนูเลี้ยงมาใส่กับแน่ล่ะ จังนั้นจังซี่นั่นล่ะก็เลยอ่ะ นี่นะครับเอามันเร็วๆบ้านๆเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวถ้าถึงไม้มีตัวมีท้ายพี่น้องเบิ่งอีกทีนึงครับผม ติดตามกันไปครับ นะครับผมพี่น้อง ไม้เฮาก็อยู่ข้างหน้าเลยครับที่ว่าได้ มิ่มไปห้างหนึ่ง มาลุ้นกันครับมองนี่ใส่ไว้สามสี่หลังพี่น้อง เห็นมีขวยหนูก็เลยลองใส่ไว้เบิ่ง แต่มันมีมิ่มเลยครับบางแรง โอ้ย เงียบกริบครับ อย่างที่คิดไว้เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างที่สองเอาไหม ปุ่นแล้วบังไว้อย่างดีได้พี่น้อง ว่ามียังเกิดขึ้นเพื่อน โอ้ตะเวนอยู่บ่ หลังนี้ก็ว่ามียังเกิดขึ้น โอ้ยออกมาเร็วบ่พี่น้อง เอาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ นี่ก็ใส่ไว้ ตรงนี้นะครับ ทั้งเครื่องนี่แหละ หลังนี้ก็ยังเงียบกริบครับ ไปครับพี่น้องพาไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งมานี่ อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเช้า ขณะนี้เวลาตีห้า สี่สิบห้าแล้วพี่น้อง พาพี่พาน้องออกมา รับชมสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆของอีสานบ้านเฮา เมื่อคืนครับมายามกับดักหนูเฮาใส่ไว้ โอ้บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้องมีหนูขาวน้อยตัวนึงติด ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อยากสิบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี่ บ่เหลือหรอกครับถ้ามีหนู ไทบ้านเขาจะบอกว่ากองเขายิ่งหนูเต็มอยู่ เป็นไม้เก่าๆครับต่างคนต่างบ่มีหม่องไปล่ะ กันนี่แหละครับ ก็สิมาหากินแถวไม้หน้าปังนี่แหละ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้เขาก็ ติดตามรุ่นครับว่าผมสิเก็บกับดักเบิดบ่ เพราะว่ามาเห็นเขาเจ้า กองเขาครับแยกโซนเขาเจ้ามาใส่ บ่ได้หมายไว้พี่น้องหมายไว้แต่หลังไกลๆเขาเจ้าพุ่นล่ะ สำหรับหลังที่บ่ได้หมาย <laughs> ผมจะจำกับดักได้บ่ ใส่ไปอยู่ประมาณประมาณยี่สิบหลังครับ มารับลมรับชมกันว่าสิ มีโตมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ อากาศยังเช้าดีแห้งครับเย็นๆโอ้น้ำค้างแห้งครับ เข้าหน้าปังเขาเจ้ากำลังสวย อ่าครับผม เดี๋ยวถึงไม้ผมสิ พาพี่น้องรับชมอีกเทื่อหนึ่งครับผม นะครับไม้แรกเข้า ที่ได้มุมไปห้างหนึ่งเมื่อวานเนี่ยแหละมาชมกันครับ หลังแรกว่าไง อ้าว พี่น้องกับเสียโอ้ยพุ่นอยู่ข้างในพุ่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผมพาขึ้นไปเอาทางพุ่นเห็นแล้วพุ่น เห็นโตแล้วพี่น้องโอ้ยมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ครับนอนกองอยู่พุ่น หาพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเอาทางพุ่นครับทางนี้หกครับ หลังจากที่เห็นหลังแรกครับมีแต้มแล้วครับ เบื้องหลังนี่ที่เขาโอ้ยเสือกปกติเลยครับ ปึ๊บเอาไหม ครับดีดอีกพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่ามันยังเกิดขึ้นโอ้ เอาละครับยังหน่อยมีแต้มหนึ่งครับเห็นแล้วกันแวบๆหลังที่สาม โอ้มีครับตัวนี้หูแปวครับ นะขออนุญาตจัดการนะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องจะตัวใหญ่ไหม อีกหลังหนึ่งใส่ไปทางนี้ เอ้าทั้งนี้กลับกับเสียพี่น้อง เอาละมีรุ่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหตัวเจ้าของดอก ทั้งนี้กลับปกติอยู่ครับ นี่ครับ เอาเบิ่งตัวที่มันกิด พี่พี่น้องฉันลากว่าพี่ ยังบ่ตายเลยพี่น้อง หนูหน่อยใส่สวยครับ นี่ครับผม โอ้ยโตเต็มไว้แล้วครับหนู แสดงว่ากลับห้องมันบ่แข็งเลยพี่น้องเอ้ย หรือมันติดขอนสีแจ้งเนี่ยตัวใหญ่อยู่ครับ อ่ะขอเคลียร์หนูกันครับ เรียบร้อยแล้วครับไม่เล็กเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ หนูครัวไซส์โตเต็มวัยแล้วผมว่า นะครับผมเก็บครับ มาครับผม ไม้แรก ไซส์ไว้สี่หลังได้มาแต้มนึงนะครับว่าแห้วแล้วมื่อนี้ เดี๋ยวไปไม้ที่สองครับไปไม้แถว ที่ผมว่าเขาเจ้ากองเขาไปพุ่นละพูนทางต้นไม้พุ่นละ ย่างไก่อยู่ครับพี่น้องมื่อนี้ นี่ครับโอ้โห หลังจากที่ประมาณมาสามสี่รอบแล้วพี่น้องเอ้ย หนูช่วงนี้หายากแล้วครับ หากินน้ำขวดน้ำขวยแหละตอนนี้ หากินน้ำทางบ่มีแล้วครับหายาก ฟุกยังไม่ได้เด้อพี่น้องฟุกแห้งอยู่เนี่ย เอาครับผมเดี๋ยวถึงไม้สองของไทยเบิ่งครับ เอาละครับมาถึงไม้ที่สองกันแล้วพี่น้อง มารอลุ้นแล้วช่วงมาสิมีโตบ่ ไม้นี่บ่มีขวยเด้อพี่น้อง ผมก็ใส่ตามความรู้สึกผมเนี่ย ใส่เดาไว้เนี่ยหมูหมูอ้าว เนี่ยครับ ถือกหนูอีหลีผมว่าแล้วว่า หนูซิ่งหน่อยครับพี่น้องโอ้ยทาง มันก็พอมีห้อยขุดห้อยขวยกินอยู่ครับแต่เป็น หนูขาวมากวนก่อนเอ้ยหนูลิงมากวนก่อน อ่ะเก็บกลับกันครับ มาถึงหลังนี้พี่น้อง เสือกแล้วหอยลงไปห้างน้ำ อยู่บนน้องนอนนี่ครับใส่ไว้นี่ครับ ไอ้บ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องเห็นกลับแล้ว คือดีดลงไปพุ่น โอ้ย อิหยังวะ ลั่นฟรีครับพี่น้อง ถ้าเสด็จลงไปข้างหน้าเป็นไหมผมใส่ไว้นี่ไหม ทางแลนครับพี่น้องเอา เก็บมาครับ เอาละพี่น้องผมใส่กลับไว้พี่เกือบถ้ามันบนดินนี่แม่นผมบ่เห็นครับ เนี่ยครับอีกแต้มหนึ่งโอ้โหแต้มนึงบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โหกุ้งจุงกุ้งจุง กุ้งจุงอย่าว่าหลุดเลยจับหางมัน อย่าว่าจับหาง จับหางอุ้ย นี่ครับโอ้ยหลุดมือหลุดตีนเพิ่นว่างนี่นี่ ไอ้พี่น้องเอ้ย สวยงามครับแต้มเนี่ยมึงโค้นหางเลย ไอ้ยะ เกือบพลาดไปแล้วผมมึงดูพี่น้องมึงตัวหนูด้วย อ่ะครับผมเคลียร์หนูกันครับ อ่าพี่น้องเสร็จผู้ชายคนนี้จนได้ บักแผงไงครับพี่ เอ้ย จัดไปพี่น้อง สวยๆครับ หายแล้วพี่น้องโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่ไหมพี่น้องมองไส้ไหม เพิ่นเสด็จลงว่าพี่ ถ้าผมบ่ยางผ่านเพิ่นบดินผมก็สิว่ากลับเสียละโอ้โอ้ย บ่ได้ผูกไว้ครับพี่น้อง หลังนี้ก็หลังนี้ก็ดีอีกพี่น้องว่าโดนครับ โอ้หมาขี่เก้าเฮาเด็ดอยู่เลยครับ เอาละพอได้คุยได้แล้วมื้อนี้ อ่าพี่น้องผมเก็บกลับนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตรงเนี่ยผมไทยเบิ่งไหมโอ้มาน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  เอาพี่น้อง ผมว่าแล้วผมที่จำมองไส้บ่ได้ อัปเดตตัวนี้กลับหาว่าในพ่อหลังหนึ่งพี่น้อง <laughs> นี่ครับเบิ่งสภาพไม้ เขาเจ้ามาถางทาง กองเขายิ่งจนมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วพี่น้อง แล้วตอนนี้ประเด็นสำคัญคือ กลับผมหาว่าในพ่ออยู่หลังหนึ่งครับ โอ้ย หาพี่น้องผมหากลับจะข้ามครับ ไม่เห็นอีหลีพี่น้องโอ้ยหลงมองเลยครับไม่ยังดอก อ่ะเหลืออีกสองหลังครับปูนทางออกพุ่น เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับเมื่อคืน พ่อหนูทองขาวตัวนึงครับอยู่นี่ ผมใส่ไว้สั้นนะพี่น้องใส่ไว้ซื้อเพราะกลับมันเหลือ เห็นห้อยขุดห้อยเคียนนึกว่า สิมีหนูใหญ่แบบเป็นหนูทองขาวครับพี่น้อง นี่ครับ ตื่นสายมาผมไม่เห็นเลย ไปพี่น้อง หลังไทยพูดละเดี๋ยวพาไปเบิ้ง นี่ครับพี่น้องสภาพ ผมว่าสิมาใส่หมึงนี่ละหมู่ว่านนี่ แต่เห็นเขาเจ้าถางทางกองเขาอยู่ นี่ครับรอบๆสระ ผู้ใดที่ว่าหนูสิอยู่นี่แหละครับ นะครับ ที่เขาได้ตัวหนึงอยู่บน ใต้ต้นไม้พุ่นละครับ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมหลังสุดท้าย แล้วก็ สิพาสรุปผลให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง โอ้นี่ครับ ฟุกครับฟุกมือนี่อ่ะครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลกันครับ โอ้หลังสุดท้ายยกล้อเทเลอร์เลยพี่น้อง นี่ครับ ความฉลาดของหนู เห็นป่ะพี่น้อง ควยดินยกกลับผมขึ้นมุดกินเขาใต้กลับครับบ่ยอมเหยียบ อ่ะครับผมเดี๋ยวสรุปย้อนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับผลประกอบการเศร้านี่พี่น้องสองตัวครับ ตัวนี้ได้ใต้ห้างนิ่มครับ ตัวนี้ได้อยู่หมองหนูลงก็เจ้าที่เขาเจ้ามากองหลายๆตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องอู้ บนโลก็เกือบโลแล้วพี่น้องตัวนี้ เจ็ดแปดขีดแล้วผมว่า อ่ะครับพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่า คนดวงดีไปขี่พ่อเฮ็ดครับหมู่บ้านมาใส่กับกับพ่อมิมห้างหนึ่ง พ่อให้ลูกสาวได้กินครับ อ่ะครับผมทางในคลิปนี้ขออำลาจากไปครับนี่ครับผม นี่ครับสภาพทุ่งนาบ้านเรา สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ